หลวงพ่อทวดนวล วัดตุยง พิมพ์ใหญ่ ปี ศูนย์เจ็ด จังหวัดปัตตานี สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระสายใต้นะครับ ตระกูลพระเนื้อว่านนะครับ พระเนื้อว่านเนี่ยที่โด่งดังที่สุดก็จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี เก้าเจ็ด นะครับ อันนี้เป็นหลวงหลวงพ่อทวดนวล ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสลำดับที่สามนะครับ ของวัดตุยงนะครับ ส่วนหลวงพ่อดำเนี่ยลำดับที่ห้านะครับ ตอนนั้นเนี่ย มีเรื่องเล่าขานนะครับว่า ทวดนวลนะครับได้ประทับทรง เนนในวัดนะครับ บอกให้ หลวงพ่อดำท่านทำรูปรูปเหมือนทวดนวลนะครับ เป็นวัตถุมงคลให้ ชาวบ้านได้ นำไป ใช้ บูชานะครับ ปกปักรักษาชีวิตตนแล้วก็ทรัพย์สินนะครับ ก็เป็นที่มาให้ ให้ได้ทำพระเครื่องชุดนี้นะครับ หลวงพ่อดำได้ รวบรวม ว่านมวลสารต่างๆนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชนิดนะครับ ว่าน ศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชนิดนะครับ เกสรดอกไม้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชนิดนะครับ แล้วก็ ตำรับยาหายากต่างๆนะครับ มวลสารต่างๆศักดิ์สิทธิ์ นะครับ เพื่อรวบรวมอยู่ สาม ปีนะครับ เพื่อที่จะกดพิมพ์พระชุดนี้ในปี สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ ในพิธีเนี่ยก็ได้เชิญ เกจิดังๆทางภาคใต้นะครับ มาร่วมพิธี หนึ่งร้อยยี่สิบ รูปนะครับ มี มีพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับ หลวงหลวงปู่หมุนวัดเขาแดงตะวันออก หลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับ มีอาจารย์นำวัดดอนศาลา มีหลวงพ่อเสงวัดแหลมทรายนะครับ อาจารย์นองวัดทรายขาว หลวงพ่อคลิ้ง นะครับ วัดถลุงทอง พ่อท่านเขียว วัดหลงบนนะครับ เป็นต้นนะครับ เรียกได้ว่า เกจิดังทางภาคใต้แหลมมาลายูเนี่ยเรียกว่ามากันครบทุกรูปนะครับ มาช่วยปลุกเสก นะครับ พระชุดนี้ นะครับ พระอาจารย์ทิมก็อัญเชิญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้มาร่วมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพระชุดนี้นี่ถือว่าเป็นพระที่ ไม่ว่าจะเป็นมวลสารนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ เกจิอาจารย์ น่าเคารพที่น่าเคารพนับถือมาร่วมสร้างนะครับ พระชุดนี้ขึ้นมา ถือว่าเป็นพระเนื้อว่านที่ พิธีดีมวลสารดีแต่ราคาย่อมเยานะครับ ใน ยิ่งในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ พระของ ทวดนวลนะครับ วัดตุยงเนี่ย ถือว่า นำไปใช้เนี่ยไม่ ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่า เนื้อว่านปีเก้าเจ็ดของวัดช้างให้นะครับ เพราะหลวงพ่อดำวัดตุยงเนี่ยท่านตั้งใจจริงๆนะครับ พระพิมพ์นี้เนี่ย กดออกมาห้าพิมพ์นะครับ ห้าพิมพ์ จะมีพิมพ์กรรมการซุ้มเรือนแก้วนะครับ แล้วก็มีพิมพ์นี้คือพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ก็ถือว่าหายากนะครับ พิมพ์ใหญ่ แล้วก็มีพิมพ์กลางขาโต๊ะ มีพิมพ์กลางนะครับ แล้วก็พิมพ์เล็ก นะครับ ส่วนเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นมวลมวลสารอย่างที่อย่างที่เรียนนะครับ มีว่านต่างๆ แล้วก็กดพิมพ์กันเองที่วัดในโบสถ์นะครับ แต่ว่าดูจากวิธีการกดเนี่ย ก็น่าจะ จำกัดคนกดนะครับ เพราะว่ากดพระ แต่ละองค์ออกมาเนี่ย เรียกได้ว่ากดอย่าง กดได้ลึกชัดนะครับ แบบคนที่มีความตั้งใจในการกดพิมพ์นะครับ เพราะว่า เส้นสายจีวรของพระ เนื้อว่านที่กดออกมาเนี่ย จะจะลึกชัด ได้รายละเอียดนะครับ ได้รายละเอียด ทุกพิมพ์นะครับ พระชุดนี้เนี่ยทุกพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่กลางเล็ก หรือว่าซุ้มเรือนแก้วนะครับ กดออกมาได้ ได้รายละเอียดนะครับ แล้วก็ พระออกมาค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ สำหรับเนื้อหานะครับ เนื้อมวลสารพระเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นพระเนื้อว่านผสมเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาจะมีหลายโซนนะครับ แต่ว่าโซนที่ได้รับความนิยมก็คือ องค์ที่โชว์อยู่นี้นะครับ จะเป็นสีออกน้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลเข้ม น้ำตาลทรายแดง นะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีเนื้อมวลสารนะครับ พระกดออกมาค่อนข้าง แกร่งมีน้ำหนักนะครับ ดูทนทานนะครับ ประสานตัวได้ดีนะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อทวดนวลนะครับ หูท่านจะกลางๆนิดหนึ่งนะครับ ใบหน้าหลบต่ำนะครับ หน้าออกจะยาวนิดหนึ่ง นะครับ สำหรับพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ เส้นสายจีวรเนี่ย เล็กเรียวพลิ้วนะครับ เล็กเรียวพลิ้ว นะครับ ส่วนเส้น เส้นสังคติเนี่ย จะจะหนานะครับ นูนหนานะครับ นูนหนา นูนหนา มีมิติ นะครับ นิ้วมือชัดเจนนะครับ นิ้วมือชัดเจน นะครับ พระหัตถ์ซ้ายวางบนหน้าตักก็มีนิ้วโป้งนะครับ มีข้อมือชัดเจนนะครับ พระบาทนะครับ เท้านะครับ ก็มีส้นมี เป็นรูปเท้าชัดเจนนะครับ กดออกมาได้ดีทีเดียวนะครับ กดออกมาได้ดีๆ พิมพ์ใหญ่นี่จะเห็นขาโต๊ะนะครับ จะชั้นล่างสุดจะเป็นขาโต๊ะ ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังจะมีกด กดเป็นยันรูปตัวพุทธนะครับ ตัวยันที่กดเนี่ยก็น่าจะมีหลายหลายตัวนะครับ เขาก็ช่วยกันนะครับ บางองค์จะกด มากกว่าหนึ่งตัวนะครับ แต่นี่กดหนึ่งตัว ด้านข้างนะครับ เนื้อหาจะเป็นพระเนื้อว่านนะครับ แกร่งได้ที่พอสมควร นะครับ ออกจากแม่พิมพ์บล็อก ดันออกมานะครับ ก้นเนี่ย จะเป็นลักษณะ มีการดันออกมาผิดรูปเล็กน้อยนะครับ ดันออกมา ดันออกมาจากจากเบ้าแม่พิมพ์นะครับ ด้านหน้าด้านหลังเก็บงานค่อนข้างดี อันนี้เก็บแบบ มีปาดนิดนึง ถือเป็นพระเนื้อว่านสาย สายใต้ที่ ราคาย่อมเยาแล้วก็พุทธคุณมวลสารดีมากนะครับ สามารถเอาไปอธิษฐานคุ้มครองบันดาลโชคลาภได้ นะครับ โอเค หลวงพ่อทวดนวลวัดตุยง พิมพ์ใหญ่ปีศูนย์เจ็ด ขอบคุณครับ